ครับ สวัสดีครับ พบกับผมแซ้งค์ลูกชาวไร่ ครับ คลิปนี้มาฟันต้นมันนะเพื่อนนะ นี่นะ มาฟันต้นมันหลังบ้านนะเพื่อนนะ ใกล้ๆ นะ ใกล้ที่บ้าน จะเอาต้นมันที่ฟันนี่นะ ไปทอนนะเพื่อนนะ ไปทอนมันที่ไร่มอสูงนะเพื่อนนะ นี่นะเพื่อนนะ มากับ RT 110 นะเพื่อนนะ มาเข็นต้นมันไปไว้ที่บ้านแล้วขึ้นรถกระบะนะ รถกระบะไปอีกไร่หนึ่งนะเพื่อนนะ ไปทอน เตรียมปลูกนะเพื่อนนะ ตอนนี้แขกเขาก็รอนะเพื่อนนะ แขกรออยู่ที่ไร่นู่นแหละนะ ก็เตรียมปลูกนะเพื่อนนะ เนี่ยนะ มากับแม่สองคนนะเพื่อนนะ มาก่อนนะ เดี๋ยวพ่อก็จะตามมาทีหลังนะเพื่อนนะ เนี่ย แม่ก็กำลังฟันนะ แล้วก็เราก็เอาเชือกนะเนี่ย เชือกปอนะ มัด มัดเป็นมัดนะ แล้วก็แบกใส่สาลี่รถเรานะ สาลี่ต๊อกอะนะเพื่อน เห็นนะเพื่อนนะ ก็ตรงนี้ก็เอาไปเยอะแล้วนะเพื่อนนะ เนี่ย ตัดหายไปหมดแล้วนะ ตรงเนี้ย ที่จริงเต็มเลยนะ ตัดเอาไปบ้างแล้วนะเพื่อนนะ ปลูกเยอะนะเพื่อนนะ ปลูกเยอะ เอาไปไว้ปลูกที่ไร่มอสูงนะเพื่อนนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านอยู่ กำลังเตรียมเอาต้นมันไปเพิ่มนะเพื่อนนะ เผื่อมันจะไม่พอนะเพื่อนนะ ก็คือกลัวมันจะไม่พอนะเพื่อนนะ ก็เลยมาเอาเพิ่มนะ เนี่ยนะเพื่อน ต้นมันสวยๆ เลยเพื่อนนะ โอ้โห ต้นเบ้อเริ่มเลย ต้นยังใหญ่เพื่อนนะ ทำเสาบ้านได้เลยอะนะเพื่อนนะ นี่นะเพื่อนนะ หัวมันนะ นะ หัวใหญ่นะ เนี่ย เพื่อนนะ หัวใหญ่นะ แต่ก็น่าจะมีเน่าบ้างนะเพื่อนนะ หัวมันนะ ดูแล้วนะ เคยขุดขึ้นมาดูต้นนะ หัวใหญ่นะเพื่อน ใช้ได้เลย เบ้อเริ่มเลยเพื่อนนะ เนี่ย แมงอะไรกัดก็ไม่รู้นะเพื่อนนะ เนี่ย กินไปนะ เป็นโบเลยนะ ครับ นี่นะเพื่อนนะ แล้วก็จะทยอยตัดมาเรื่อยๆ นะเพื่อนนะ ทยอยกองเป็นมัดๆ ก่อนนะ แล้วก็ผมก็จะมัดนะเพื่อนนะ มัด แล้วก็จะเอารถไถนะ มาต่อ มาทยอยทยอย ว่าเราจะเดินไกลนะเพื่อนนะ ดูนะ ข้ามร่อง มันหนักนะเพื่อนนะ ต้นมันมันหนักนะเพื่อน เลยเอารถไถตามมาทีหลังนะเพื่อนนะ มาทอยไปนู่นนะ เอาขึ้นแบ่งไปแล้วก็ไปโยนใส่สาลี่รถเรานะครับ นี่นะเพื่อน มีแค่นี้นะ ต้นมันนะเพื่อนนะ นะแม่ก็กำลังฟันอยู่นะเพื่อนนะ อ่ะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะเพื่อนนะเดี๋ยวก็จะมัดต้นมันต่อนะเพื่อนนะ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แซ้งค์ลูกชาวไร่ด้วยครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ